ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็ มาสรุปที่ผมขึ้นกุ้งกันไปบ้างเนาะนี่เป็น บรรยากาศ บ่อในกระต๊อบนะครับ บ่อลูกกลางนี่ผมเอาน้ำเข้าไปแล้วเนาะนะครับอันนี้เป็นบ่อในกระต๊อบนะครับ ก็ จะถือกระดาษ2ใบนี้มา ดูคร่าวๆให้ FC ทุกท่านฟังสัก 4-5 นาทีเนาะนะครับ อันนี้เป็น ผมหว่านปูนไปแล้วนะครับกำลังเตรียมจะเอาน้ำเข้าแล้วก็จะปล่อยกุ้งขาวก่อนจะลากกำกามประมาณปีใหม่นี้นะครับ อีกสัก12-13 วันหรือ15 วันประมาณนี้เนาะนะครับ ก็ มาดูภาพเหตุการณ์รวมๆก็ตั้งแต่ ตั้งท่อเนาะนะครับ แล้วก็ ปูอวนแล้วก็มุดอวนนะครับ เนาะนะครับ แล้วก็ตอนเอาขึ้นรถหรือว่าตอนอยู่ที่แพนะครับ ภาพรวมๆดู บรรยากาศภาพปูอวนกันก่อนเนาะอันนี้นะครับ ปูอวนก็คนงานก็ปูอวนอยู่นะครับ จะให้มุดอวนสัก2รอบนะครับ มีกุ้งขาวบ้างนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะอะไรนะครับดอนก็ขึ้นแล้วนู่นนะครับ ไกลๆนู่นเนาะ ไกลน้ำยังหางน้ำยังอยู่ไกลๆนู่นสุดบ่อเลยนะครับนู่นเนาะไกลๆนู่นนะครับ ลูกนี้ผมก็ตั้งท่อกลางคืนนะครับตั้งประมาณทุ่มหนึ่งเนาะนะครับเพราะว่าแพเขาโทรมาบอกจะเอากุ้งก็เลยตั้งท่อประมาณนั้นนะครับ โล170 บาทนะครับ กำกามนะครับกุ้งขาวก็ตามไซส์ แล้วก็อันนี้เป็นการ ปูอวนแล้วก็มุดอวนนะครับ ต่อมาก็เป็นการมุดอวนเนาะนะครับ มุดเที่ยวแรกไปแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เป็นเที่ยวที่2นะครับ รถแพก็มาแล้วนะครับ ลอยกุ้งมาลงมาก่อน ทั้งสองด้านเข้าหากันนะครับ ใครได้กุ้งมาก่อนเนาะ ได้เท่าไหร่ก็เอามาก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันช้ำมันทับกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ตักกุ้งขึ้นรถนะครับ FC ทุกท่านเนาะ ตักกุ้งขึ้นรถก็มีคนของที่แพเขาอยู่นะครับ มาดูนะครับ โอเค ตอนนี้เป็นกุ้งขาว อันนี้ก็เป็น บรรยากาศที่แพนะครับก็ จะมีคนที่แพแล้วก็คัดกุ้งนะครับแล้วก็ ดูว่ากุ้งมันกี่ตัวโลนะครับสุ่มกุ้งว่ากี่ตัวโลนะกุ้งขาวเนาะแล้วก็กุ้งกำกามด้วยนะครับ ก็ชั่งไปขึ้นรถไปคนขายก็เอาไปขายไปพ่อค้าก็เอาไปซื้อที่เอาไปขายที่พัทยาไปนะครับ อยู่ที่แพนะครับลองสุ่มดูเนาะว่ากี่ตัวโล ดูว่ากี่ตัวโล
เดี๋ยวดูถุงกุ้งขาวนะครับ โดดโดดโดด
โดดจริงครับโดดจริงถึงโดดครับผม
เนียน เขาถ่ายคลิปอยู่นั่งดีๆเดี๋ยวใครออกเว้ยออกโซเชียลนะ
เอา นะให้เห็นหน่อย ชัดๆชัดๆ
ยิ้มเลย
เออ
อันนี้ตัวผู้ครับ
101
101ตัว คว่ำเอาไว้นะครับไม่ให้เขาโดด ให้ดูคน ครับนะ
ยังไม่ตายมันเลยลุกๆครับ
สวยไหม กุ้งกับกามใครสวยกว่ากัน <laughs> ยิ้มยิ้มหน่อย ครับนี่เป็นคนตักจากที่รถนะครับ อยู่ที่แพสามกอนะครับ ก็ เห็นภาพรวมๆไปบ้างแล้วเนาะนะครับต่อไปก็มาดู บ่อลูกเนี้ยนะครับอันนี้เป็นบ่อลูกกลางนะครับ ผมเอาน้ำเข้าอยู่เนาะด้านหลังผมนี่เป็นท่อสูบน้ำกับผ้ากรองนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ผมเอาน้ำเข้ามาประมาณ สักข้างน่องนะครับเลยหัวเข่าขึ้นมาสัก คืบหนึ่งเนาะประมาณนี้นะครับก็จะ เอาน้ำเข้าขึ้นมาเพื่อจะมาปล่อยกุ้งขาวก่อนนะครับสัก 4-5 หมื่นเนาะนะครับแล้วก็ปีใหม่นี้อาจจะปล่อยก้ามกรามน้อยหรือว่าอาจจะก้ามกรามบางนะครับปล่อยบางเนาะแล้วก็จะผมจะปล่อยกุ้งขาวเนี่ยไปก่อนเนาะนะครับ คือเอาน้ำแค่นี้เพราะอะไรเพราะว่าผมจะเอาอนุบาลกุ้งนะครับพอน้ำเยอะเนี่ยมันจะ ทำให้ใส่เกลือหรือใส่น้ำเค็มเนี่ยมันไม่เค็มแล้วมันกุ้งขาวมันจะติดยากนะครับจะปล่อยน้ำเต็มบ่อเนาะนะครับมันไม่เหมือนก้ามกรามนะครับ ไม่เหมือนปล่อยลูกกุ้งก้ามกรามนะครับ ก็อย่างลูกเนี้ยนะครับที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับกุ้งที่ได้มาก็เนี่ยบินอยู่ ผมถืออยู่นะครับก็ 34,240 บาทนะครับ ก็กุ้งกำกามได้แค่208 กิโลประมาณนี้เนี่ยลูกเนี้ยลูกที่ยืนอยู่เนี่ยนะครับ แต่ตัวมันใหญ่นะครับมันประมาณ14 ตัวโลบ่อลูกเนี้ยนะครับ12 ถึง 14 ตัวโลบ่อลูกเนี้ยนะครับที่ผมยืนอยู่นี่เนาะนะครับเนี่ยคือ บินที่มาจาก <coughs> แพนะครับเป็นแพแบงค์3กอนะครับหรือแพบิ๊กแบงค์นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ มาดูแผ่นต่อมากันเลยนะครับ แผ่นต่อมานี่ก็เป็นบ่อหน้ากระต๊อบนะครับบ่อหน้ากระต๊อบเนี่ย ก็ผมได้กุ้งขาวมา166 กิโลเนี่ยลูกที่ด้านหลังผมนี่นะครับด้านหลังนู่นนะครับเนาะให้เห็นไกลๆด้านหลังนู่นนะครับลูกหน้ากระต๊อบนะครับกุ้งขาวนะครับ กุ้งขาวก็ให้โลละ100 บาทนะครับแล้วก็ได้มา166 กิโลนะครับ ก็เป็นเงิน 16,600 บาทประมาณนี้นะครับ กุ้งขาวมันก็อยู่ประมาณ100 ตัวโลเนาะนะครับแล้วก็ ลูกเนี้ยลูกที่ลูกได้กระต๊อบเนี่ยนะครับกำกามเนี่ยได้ เดี๋ยวก่อนนะครับ226 กิโล326.8 ตี226 กิโลแล้วกันนะครับ ก็มัน12 ตัวโลได้นะครับบ่อหน้ากระต๊อบนะมันโตกันหน่อยหนึ่งมันเขี่ยวกันหน่อยหนึ่งเนาะนะครับก็ได้เงินบ่อหน้ากระต๊อบนะครับได้เงินมา 51,290 บาทนะครับรวมทั้ง2บ่อนะครับรวมทั้ง2บ่อแล้วก็ได้ 80,000 นะครับ 85,530 บาทนะครับทั้ง2บ่อนะครับก็ นี่คือลงทุนน้อยสุดนะครับแล้วก็ปล่อยกุ้งทุกที่เนี่ยผมจะปล่อยกุ้งเยอะนะครับ80 ถึง 100 โลเลยทีเดียวนะครับบ่อ3 ไร่หรือว่า2 ไร่เศษเนี่ยนะครับชุดเนี้ย ผมลงทุนน้อยตีน้ำก็น้อยนะครับทุกอย่างน้อยหมดนะครับ ทุกอย่างผมลดลงมาหมดนะครับไม่ได้ทำเต็มเหมือนก่อนหรือไม่ได้เลี้ยงกุ้งถ่ายน้ำด้วยนะครับปกติเนี่ย ผมจะเป็นคนเลี้ยงกุ้งถ่ายน้ำนะครับแล้วก็จะตึงกุ้งกำกามไว้เยอะนะครับ แล้วก็ผมจะถ่ายน้ำเอานะครับ ผมจะถ่ายน้ำทุกๆทุกๆเดือนนะครับเมื่อก่อนที่ผมเลี้ยงเนาะกุ้งเลี้ยงกุ้งถ่ายน้ำนะครับ ก็ เวลาผ่านไปราคากุ้งไม่ดีคนหยุดเลี้ยงกันไปเยอะนะครับคนต้องบอกต้องยอมรับเลยครับว่าคนหยุดเลี้ยงกันไปเยอะนะครับคือเกือบครึ่งๆนะครับไอ้คนเลี้ยงกุ้งกำกามเนี่ยนะครับแต่ว่า มาช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยกุ้งก็เริ่มราคาดีเนาะลูกกุ้งเขาก็เริ่มหาซื้อกันนะครับเริ่มราคาดีขึ้นมาบ้างแล้วล่ะนะครับก็พออยู่ได้นะครับพอเลี้ยงได้นะครับไม่ถึงขนาดว่า มีกำไรมากมายอะไรครับอย่างผมเนี่ยคือผม ผมมีถามว่ามีกำไรไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าคิดค่าแรงผมแล้วนะครับเดือนละหมื่นเนี่ยเอาง่ายๆเอาเดือนละหมื่นเนาะผม เลี้ยงกุ้งมาเนี่ย2 เดือน นะครับ2 บ่อเนาะ2 เดือนกว่าติดตี2 เดือนประมาณนี้นะครับ มันอาจจะมีกว่านิดหน่อยนะครับ2 เดือนกว่าเดือนละหมื่นก็20,000เนาะ ถามมีกำไรไหมอย่างเงี้ยไม่มีกำไรผมบอกเลยว่าไม่มีกำไรนะครับได้แค่อยู่ได้เฉยแล้วก็ได้เลี้ยงแล้วก็หมุนค่าอาหารไปได้ซื้อค่าอาหารไปเฉยๆนะครับคือถ้าหักเงินเดือนเราแล้วนะครับ10,000 บาทต่อเดือนนะครับเนี่ยนะครับคือ นี่คือสภาพความเป็นจริงของการ เป็นเกษตรกรแล้วก็เลี้ยงกุ้งนะครับเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเนาะนะครับมัน ที่เห็นขึ้นไปเยอะๆนะครับดูเหมือนกุ้งได้เยอะดูเหมือนได้โลเท่านั้นได้โลเท่านี้นะครับ คนเลี้ยงที่บ่อเนี่ยได้เงินน้อยนะครับผมบอกเลยว่าได้เงินน้อยนะครับถ้าไม่มีหลายบ่อจริงๆหรือว่าไม่ฟุกได้เยอะจริงๆเนี่ยโอกาสมีกำไรเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับ ไอ้กำไรเนี่ยมันมีนะครับลูกกุ้งเราผมก็ขายไปแล้วด้วยนะครับแต่ว่า ถ้าคิดค่าแรงผมแล้วเดือนละหมื่นเนี่ย ถามว่ามีกำไรไหมไม่มีกำไรนะครับเพราะว่าถ้าคิดค่าแรงผมไปด้วยเนาะนะครับ เท่ากับลูกเนี้ยถ้าไม่คิดค่าแรงผมนะผมมีกำไรประมาณ20,000 บาทนะครับเนี่ยทั้งสองลูกเนี้ยนะครับอ่ะก็ ต่อไปก็จะเป็นพี่เลี้ยงน้องน้องเลี้ยงพี่ไปดูบ่อต่อไปเลยเนาะเดี๋ยวผมจะยกยอให้ดูนะครับว่าปัจจุบันเนี้ยนะครับที่ผมถ่ายทำ YouTube กันอยู่ทุกวันเนี้ย นะครับเป็นยูทูบเบอร์ทุกวันเนี้ยว่า พี่เลี้ยงน้องน้องเลี้ยงพี่เนี่ยเป็นยังไงนะครับก็กุ้งรุ่นใหม่ก็รออยู่แล้วก็กุ้งขาวก็เริ่มกินอาหารแล้วก็กุ้งขาวน่าจะหลุดร้อยแล้วล่ะนะครับแล้วก็ผมจะลากปีใหม่นี้นะครับจะคว่ำลากปีใหม่นี้แล้วมาใส่ลูกที่ผมยืนอยู่เนี่ยมีน้ำอยู่เนี่ยนะครับก็ตอนนี้จะเอาน้ำเข้าแล้วปล่อยกุ้งขาวไปก่อนนะครับ ก็ด้านหลังผมนี่ผมกำลังเอาน้ำเข้าอยู่เนาะเดี๋ยวกลับ กล้องให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับผมกำลังเอาน้ำเข้าอยู่นะครับ ไปดูพี่เลี้ยงน้องน้องเลี้ยงพี่ตามภาษาคนที่เลี้ยงกุ้งเขาเรียกกันเนาะนะครับ ก็ง่ายๆมาดูกันนะครับ อันนี้ เอาน้ำเข้ามานี่วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับก็จะพอประมาณนี้นะครับผมไม่ได้เอาน้ำเข้าเยอะนะครับเพราะว่ากกอยู่ตรงลึกตรงโน้นนะครับมันจะใช้เกลือหลายลูกนะครับแล้วก็น้ำจะเยอะไปน้ำเยอะไปปล่อยกุ้งไม่ค่อยติดนะครับ ต้องใช้น้ำพอประมาณแล้วก็ค่อยๆเติมเอานะครับ ไป ดู พี่เลี้ยงน้องๆเลี้ยงพี่กันต่อเลยเนาะนะครับอันนี้ เติมน้ำอยู่นะครับ น้ำที่หลอดก็พอมีวิทย์ได้บ้างนะครับเพราะว่าเขื่อนคลองลอยเขาปิดน้ำอยู่เนี่ยนะครับ เนาะ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องแล้วล็อกคันเร่งแล้วก็เติมน้ำไปเลยเนาะเปิดสวิตช์ก่อน ก็จะเห็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นยออันนี้นะครับ นี่นะครับปัจจุบันพี่เลี้ยงน้องน้องเลี้ยงพี่อยู่เนาะก็รุ่นพี่ขึ้นไปเนี่ยเป็นรุ่นน้องนะครับให้ FC ดูเนาะเนี่ยนะครับ เป็นรุ่นน้องเนาะเดี๋ยวมันจะยกยอให้ดูนะครับ เห็นไหมนะครับ ไม่ทราบว่ากล้องเห็นไหมเนาะก็กุ้ง ขาวก็กำลังโตนะครับเนี่ยนะครับ ให้ FC ดูเนาะว่ามันกินอาหารจนกุ้งก้ามกรามเนี่ยเข้ามากินไม่ได้นะครับอันนี้ ปัจจุบันนี้นะครับเนี่ยนะครับ มันเริ่มโตแล้วเนาะเนี่ยนะครับ ไอตัวโตก็ตัวโตไปเลยเนี่ยเนาะนะครับอันนี้ไม่ได้ซูมนะครับถ่ายใกล้ๆเนาะเนี่ยนะครับ ก็ จะ ประมาณนี้นะครับ ปัจจุบันก็จะประมาณนี้เนี่ยครับ กุ้งอยู่ในยอเนาะเนี่ยนะครับ ผมจะ เอาเทลงน้ำไปนะครับ ให้ FC ดูใกล้ๆนะครับ ซูมให้ดูเนาะเนี่ยนะครับ มันจะประมาณเนี้ยนะครับ นี่คือกุ้งขาวปัจจุบันนี้นะครับพี่เลี้ยงน้องน้องเลี้ยงพี่นะครับ จะเอาลงน้ำไปนะครับ มัน กินอาหารเร็วนะครับมันค่อนข้างกินอาหารเร็วนะครับ เดี๋ยวมันจะร้อนนะครับ ตอนนี้ก็อากาศดีนะครับคือ บ้านผมนี่มันลมแรงนะครับทางพี่น้องเราภาคอีสานน่าจะหนาวกว่าที่บ้านผมนะครับน่าจะเย็นกว่าเนาะนะครับ อยากให้ FC ดูใบไม้เนี่ยนะครับ เนาะ ใบไม้เนี่ยวันนี้ลมแรงนะครับวันนี้ลมแรงเลยแหละนะครับเนี่ยวันนี้ลมแรงนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆบ่อนะครับ วันนี้ของผมเนี่ยลมแรงเนาะ ลมจะพัดแรงนะครับแล้วก็ยออันนึงอยู่นู้นนะครับเดี๋ยวจะไปดูเนาะว่ามันจะเข้ายอเหมือนอันนี้ไหมลองดูกันนะครับ ก็ มาดูกันนี่คือคันยออันนี้นะครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับเด็กทุกท่าน ยออันนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดู ยอนี้บ้างนะครับ อันนี้เป็น กุ้งกำกามเข้าเนาะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย เห็นกำกามเนาะนะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยๆเนี่ยนะครับ นี่คือกุ้งกำกามกับกุ้งขาวกุ้งขาวตัวหนึ่งนะครับที่เหลือกุ้งกำกามเนาะ นะครับ ก็คือเห็นแบบนี้เนี่ยคือกุ้งกำกามก็2 เดือนนะครับกุ้งขาวนี่ก็อายุเท่ากันปล่อยพร้อมกันเนาะเนี่ยนะครับ อาจจะอันนี้มันอาจจะเข้ากุ้งขาวตัวเดียวเนาะอันนี้มันเข้ากุ้งกำกามนะครับ อันยออันเมื่อกี้เนี่ยมันจะเข้ากุ้งขาวนะครับ ร้อย ก็จะให้เห็นเข้าเป็นแบบนี้นะครับ เนาะก็ ที่ผมทำอยู่นี่ก็จะประมาณเนี้ยนะครับคือน้องเลี้ยงพี่พี่เลี้ยงน้องไปเรื่อยๆแล้วก็ ต่อไปบ่อลุงเนี้ยนะครับผมว่า จะซื้อปลามาลงแล้วก็จะทำเป็นฟิชชิ่งนะครับ ลูกนี้นะครับ มีโอกาสทำบ่อตกปลาสูงนะครับลูกนี้นะครับแล้วก็ผมจะลองทำดูนะครับ FC ทุกท่านนะครับก็เราต้องสู้กันไปเนาะนะครับยังอยู่กันอีกยาวนานนะครับ ก็ ต้องลองทำอะไรหลายๆอย่างดูนะครับมันไม่แน่เสมอไปนะครับหลายๆครั้งก็มันอาจจะเหมือนจะไปไม่ได้แต่ว่าขนาดกำกามนะครับสมัยก่อนเนี่ย เพื่อนๆเขา เพื่อนฝูงผมเนี่ยเขาไม่ให้ผมทำกุ้งขายกันนะครับเพราะว่าบ่อมันน้อยเนาะ ซื้อกุ้งเข้ามาแล้วก็ มาเลี้ยงโตเอาหรือว่าเลี้ยงเขาเรียกว่ากุ้งเนื้อเนาะก็จะดีกว่าแต่ว่าผมไม่เชื่อนะครับผมก็ มาลองชำกุ้งดูนะครับก็เลย เลี้ยงมาได้ถึงทุกวันนี้นะครับผมเคยเลี้ยงกุ้งเนี่ยล้มละลายมาก่อนนะครับ FC ทุกท่านนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมเคยเลี้ยงกุ้งเนี่ยขาดทุนแล้วก็เคยหมดตัวมาก่อนนะครับ ก็คือรู้ดีนะครับว่าแล้วก็ผมก็สามารถเลี้ยงกุ้งกลับมาได้นะครับ ผมสามารถเลี้ยงกุ้งกลับมาได้เหมือนเดิมโดยที่ ใช้หนี้ใช้สินหมดนะครับผม หลุดหนี้ตอนนายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกนะครับผมไปหลุดหนี้ตอนนั้นนะครับ พอเลยจากนายกยิ่งลักษณ์มา ออกจากนายกไปหรือว่าออกจากบ้านเราไปเนี่ยผมก็หลุด ปีต่อมาเนี่ยอีก2 ปีต่อมาผมก็หลุดหนี้ได้นะครับผมปีนี้อยู่ประมาณล้านกว่าบาทนะครับตอนนั้นนะครับก็คือ ผมเคยเลี้ยงกุ้งหมดตัวมาก่อนนะครับหลายๆท่านอาจจะไม่รู้เนาะนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่าผมเคยเลี้ยงกุ้งในหมดตัวมาก่อนนะครับเป็นหนี้เป็นสินมาก่อนนะครับแต่ว่า ไม่ได้ขายที่ไม่ได้ขายรถแล้วก็ไม่ได้ขายบ้าน นะครับที่ไร่ที่นาหรือเครื่องมือเนี่ยอยู่ครบแล้วก็ ปี น้ำท่วมนะครับปีน้ำท่วมใหญ่ที่นายกยิ่งลักษณ์บินมาฮอเต็มฟ้าที่บ้านผมเนี่ยนะครับฮอสี่ห้าลำบินเต็มฟ้าเสียงกันอึกทึกคึกโครมไปหมดเนี่ยครับปีนั้นนะครับ เป็นปีที่ผมกลับมาได้นะครับผมเป็นปีที่ผมกลับมาได้จริงๆปีนั้นคือปีนั้นนะครับก็ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับทุกๆท่านก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจตลอดมานะครับก็สวัสดีครับ